โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้จะมาเล่น เอ็ม สิบสี่ นะ ซึ่ง เอ็ม สิบสี่ ผมไม่มี skin ดีเลยมีแค่ skin นี้ skin เดียวที่บวก damage นะนี่ skin นี้เนี่ยมันดีสุดละบวก damage หนึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็มีน้องคนหนึ่งขอมานะครับผมอยากให้ผมเล่น เอ็ม สิบสี่ นะเออไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าผมจะเล่น เอ็ม สิบสี่ ได้โหดหรือเปล่าซึ่งผมไม่มี skin ดีผมก็เลยเอาลูน่าไปเพื่อที่จะยิงรัวขึ้นนะครับผมไปชมในเกมกันเลยดีกว่าไป มาครับผมเน็กเทอร่าแล้วผมพาโดดด้วย ลงไหนดี เพื่อนเพื่อนลงไหนวะเพื่อนไม่ mark เลย ไม่รู้อะลงทางนี้แล้วกัน อยู่บริเวณทางนี้นะ โอ้โห อ้าวแล้วเบอร์สี่แยกเหรอโอ้โหเบอร์สี่แยกก็ไม่บอกกัน มีตัวด้วยว่ะด้านหน้าหนึ่งตัวนะอุ้ยไม่ใช่หนึ่งตัวดิหนึ่งตี้เออ มีหนึ่งตี้ว่ะทุกคน ผมกับเบอร์สอง ไหวปะเนี่ย วี เอส วี เอส วี เอส เพื่อนมามาเพื่อนมา จังวันนี้แหละ สองคนเราจะไหวหรือเปล่ามา วัดใจวัดดวงกันดีกว่า ไหวไม่ไหวไม่รู้มาลองดูกันก่อน ข้างหน้า อ่า เดี๋ยว ใจเย็น อุ้ยนั่นไง เฮ้ยมันมีไอวอล มันมีปืนหรือเปล่าอุ้ยมันมี มันน่าจะมีเพื่อนนะ น่าจะมีตัวมาฝั่งนี้แน่นั่นนั่นนั่น เอ้ากด skill ไม่ติดสักทีอ่ะ มีลูกซองยาวด้วยตัวนี้ เฮ้ยสวย เอ็ม สิบสี่ ผม มาได้จังหวะพอดีเลยว่ะ ไอตัวฝั่งนี้ไปไหนละตายหรือยัง เพื่อนใจเย็นเพื่อน นี่ไง เอ้า โอ้โหผมทำอะไรของผมเนี่ยผมลืมไปว่าทัศยามันกดแล้วกระโดดไม่ได้ มาเพื่อนมา เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนนะ ผมไม่ได้ใช้ เอ็ม สิบสี่ เลยเมื่อกี้วิจังหวะใช้ได้ไม่ใช้ ในนี้มีโทก้อนอยู่เรามาเรามาโทก้อนดีกว่า ฟับฟับมา ล่วง แตกพอดีมันมาชุบเพื่อนแน่ตัวนี้เนี่ย นั่นไงเพื่อนมัน นั่นไงเพื่อนมัน มันวิ่งไปแล้วอ่ะเฮ้ย มันไม่โดนเลยอ่ะ มันลงข้างหน้าเลย มาดิ ไม่มีปืนอย่างนี้ผมถนัด โอ้มีแม็กเจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกับมันไม่ได้นะ มันเอาจริงไว้ตัวนี้มันเอาจริง จะใช้ เอ็ม สิบสี่ ชาร์จอ่ะ ผมจะใช้ เอ็ม สิบ สี่ ชาร์จอ่ะที่แรกอ่ะ แต่ตัวนี้มันเอาจริงไง เกือบไม่ไหวแล้วผมเอ้ยเก็บไปสี่เลยว่ะ แต่ว่ามันยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะ ไม่รู้ว่าอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนอ่ะ เอาแล้วผมเอาเคนลี่มาตอนไหนเนี่ย เอ้า ผมไม่ได้เอาลูน่ามาหรอ โอ้ยชิบหายเลย แบบนี้ห้างเลยทุกคนห้าง โอ้โห ไม่ได้เอาลูน่ามา แต่ไม่เป็นไรน่าจะเล่นได้อยู่ นะ เล่นได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้อีก ผมว่าผมเอามาแล้วนะ ตอนผมกด skill ในล็อบบี้อ่ะมันเห็นอยู่หรือเปล่า มันเห็นอยู่นะ แต่ว่าผมไม่ได้เอาลูน่ามาแล้วอ่ะ หายไปไหนวะ เป็นเคลลี่ซะงั้น โอ้โห สวยเลย อยู่ครบทุกคน เฮ้ย ปืนแดงปืนอะไรวะ ปืนคาเหรอเฮ้ย คา คาแดงเลยนะ แต่ผมไม่ได้เล่น ผมเล่น เอ สิบสี่ ตอนนี้ทีมเราของฟูจัดเลยดูดิ ได้เวลาหาคนยิงละ แต่ว่าจะยิงได้หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้อีกเรื่องนึงนะ อะไรวะสี สีนี้ ว้าว ของดีซะด้วย ในโดรนไม่มีคนวะเฮ้ย คนไปอยู่ไหนกันหมดวะ อุ๊ย มันตรงนั้น มันอยู่ข้างหน้าเลยเพื่อน
ไปตรงนั้น
อ๋อ อยู่ข้างหน้านี่ มันได้อยู่ในนี้ปะวะ มันไม่อยู่ อุ๊ย ไม่ได้อยู่กูบ้าแล้ว มันอยู่ฝั่งนี้ อ้าว ฝั่งนี้ได้อยู่ตรงไหนล่ะ ข้างบนหลังคาหรือตรงไหน ผมไม่เห็น ผมกลัวตาย อุ๊ย นั่นนั่นนั่น อ๋อ บนนั้น ดาว แลกกันไปเลย ผมขึ้นไปจะขึ้นไปได้ไงวะ ผมมีประตูวาร์ปอยู่ สวย ไม่ต้องขึ้นไปเลย มีตีนกับเพื่อนวะ มีตีนกับเบอร์สอง อ๋อ นี่ไงข้างหน้านี่ ข้างหน้าเรา ข้างหน้าเรา อุ้ย อุ้ย เกือบไปแล้ว ผมลองวัดใจดูนะเมื่อกี้ มันเห็นผมก่อนด้วยอ่ะ ผมวิ่งมาผมนึกว่ามันไม่เห็นอ่ะ มันถือถูกก้อนมาก็สาดผมเลยเมื่อกี้ ดีนะไม่ตาย อ้าวตู้ไม่ได้อยู่ตรงนี้อ๋อตู้มันอยู่ตรงนี้ ปืนแดงอีกแล้วอ่ะฟาร์มาแดง ปืนแดงก็เยอะเกินซื้อ scope สี่แล้วกัน scope สี่หนึ่งอันที่ซ่อมกลับมา โอเคมา เฮ้ยมีตัวฝังนอกวง กดฟรียิงฟรี ได้คิวฟรีด้วย ได้คิวฟรีด้วยอุ้ยหลังมา อุ้ยเกือบตาย ตัวไหนมันยิงวะมันอยู่ในวง ผมก็ตายดีแบบนี้เข้าวงไม่ได้ ตัวนี้มันยิงฟรีได้นะ มันอยู่ฝั่งนี้อ่ะแต่ว่าผมยิงฟรีไม่ได้แล้วอ่ะวงมันมาแล้ว อุ้ยสองตัว อุ้ย เอาเพื่อนไปแล้ว ผมตายนะเนี่ย อยู่ดีผมอาจจะตายได้นะ มันยังอยู่นอกวงอยู่หรือเปล่ามันมันใจเย็นจัดเอ้ยมันช่วยเพื่อนมาแล้ว อือหือ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้านั่นไง วาร์ปมาดิ มันจะวาร์ปตามผมปะ ทุกคนว่า ทุกคนว่าไงผมก็ว่างั้น เฮ้ยเพื่อนโดนยิง โดนโดนมันเจ็บจัดเลยพวกนี้ มันจะวัดใจหรอโดนไปดิอุ้ยปืนผมแรง มันอยู่หลังเลย ผมไม่มีที่ซ่อมก่อนแล้วไง สวยเพื่อนสวย ไอตัวนี้กว่าจะตาย มันมีเครื่องดีดหนึ่งตัว โว้ยเข้าวงยากจัดเลยผมมีเหรียญโคตรเยอะ ผมบอกเลยผมมีเหรียญโคตรเยอะ เพื่อนต้องรีบตายแล้วเพื่อน เดี๋ยวผมรีบไปชุบ เดี๋ยวผมจะเนียนๆไปแล้วกันนะ อย่ายิงผมเลย ว้าย อ้าวเพื่อนชุบหมดแล้วอ่ะ ชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนหลอกผมเพื่อนมาหลอกดาวกัน มียาปะโอ้ยมันไม่มียาแล้วอ่ะ มีแต่เครื่องดีด ไป สวย สวยผมเข้าวงได้ เฮ้ยรอดว่ะ ไปขึ้นไปบนนั้น สวย สวย มา ว้าย โอ้โห เกาะผม ไปแล้ว เหรียญผมโคตรเยอะ แต่ไม่มีเกาะแล้วว่ะ อือหือ ไอตัวนี้มันปืนฟาร์มาสแน่เลยยิงทะลุเกาะแบบนี้ ดีนะที่ผมมีปืนอยู่บนนี้เนี่ย ถ้าผมไม่มีปืนนี่แย่เลย ฝั่งนี้มีคนบวกกัน ไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่า มันยิงยากกว่าบนนี้อ่ะ มันดูด้านล่างยิงได้นะ ไม่ดาววะ ไม่ดาวอีกอ่ะ เฮ้ย ผมยิงไปอย่างเจ็บนะพวกนี้ ไม่มีตัวไหนตายสักตัวเลย โดนหัว อุ้ยไม่ตายอีกแล้ว ไม่มีตัวไหนตายเลยว่ะ เฮ้ยพวกนี้มันก็ถือเกิน โว้ย ผมโดน โว้ย ฮะ ใครจะไหวครับเนี่ย โอ้โห สี่ตัวเลย เกาะก็ไม่มี ไหวกูบ้าละ เขาวางอยู่ที่เพื่อนเบอร์สามว่ะ จังหวะนี้ยังไงกำลังบวกกับไอตัวนี้อยู่ ไม่มีระเบิดแน่เลยทรงนี้ เอามีอยู่ทำไมไม่โยนล่ะเพื่อน เอาแล้วเพื่อนแต่แต่แต่อะไรวะ จะตัดสินใจชุบแน่เลยจังหวะนี้ เพื่อนตัดสินใจชุบหรือเปล่า อ้าวพันยาอยู่ มันยิงปืนระเบิดมานะเพื่อน จังหวะนี้ตัดสินใจชุบ แล้วชุบผมขึ้นมา แล้วชิบหายแล้วด้วย มันอยู่บนนี้ โอ้ย ตายแล้ว บอกเลย ผมทำไงล่ะ เฮ้ย ให้ผมทำไงเนี่ยเพื่อน ลงมาแคมป์เหรอ โอ้โห มันก็ยิงผมตายได้ดิแบบนี้ ผมลงมาผมก็ไม่รอดอ่ะ ของก็ไม่มี มีตัว ตัวอยู่แถวนี้ผมได้ยินเสียงใกล้ๆเลย ว้าบเอ้ยมีของว่ะ มา ดาว ขอซ้ำ ซ้ำมันก่อน เว้ย เว้ย เหลือหนึ่งตี้ ชิบหาย เฮ้ย ก็เกินไปเพื่อน เกินไป
Killing spree.
เกินไปเพื่อน เกินไป โอ้โห ไม่ได้ตั้งหลักเลย ถ้าผมตั้งหลักผมก็โดนเจาะตายแน่ ผมรู้ ผมเกือบไหวอะถ้ามีปืนดีหน่อยน่าจะไหวอยู่ เออ แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีอะไรมันสี่ตัวมันมันจะตึง ตึงอยู่นะ บวกหกหกว่ะ โคตรเยอะ ได้เก้า kill อ่ะ ต้องขอบคุณเพื่อนเบอร์ไหนวะ เบอร์สองนะที่ชุบผม เออ ชุบผมมาท้ายเกมได้ค่าอีกทั้งสอง kill อ่ะ โอเคครับผมเป็นยังไงสำหรับ เอ็ม สิบสี่ ที่ไม่ได้เอารู้น่ะ มีแต่บวกหนึ่ง damage นะครับผม คลิปนี้วันนี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า bye bye.